นายสุเทพมณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สุ่มตรวจห้องเย็นสี่แห่งของบริษัทเบทาโกรอุตสาหกรรมจำกัดนะครับบริษัทโคดีซีอีมาร์เก็ตจำกัด บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับและบริษัทสมชายซีฟู้ดจำกัด จุดแรกที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเป็นโรงงานแปรรูปสุกรขอนแก่นนะครับพบว่ามีสุกรคงค้างจำนวน ยี่สิบสอง ตันครับ ตรวจบัญชีเข้าออกของสุกรไม่พบความผิดปกตินะครับโดยบริษัทแห่งนี้เป็นโรงงานแปรรูปขนาดใหญ่กระจายสุกรสำเร็จรูปจำหน่ายทั่วภาคอีสานครับโดยเจ้าของ บอกว่าปกติเนี่ยจะฆ่าสุกรวันละหกร้อยห้าสิบตัวนะครับแต่ว่าช่วงหลังมีการลดลงมาเหลือวันละหกร้อยสี่สิบตัวครับส่วนจุดที่สองเป็นบริษัทรับฝากสินค้าแช่แข็งแช่เย็นสินค้าทั่วไปครับสามารถบรรจุได้หนึ่งร้อยตันเป็นสินค้าประเภทเนื้อหมูเนื้อไก่และอาหารทะเลตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบความผิดปกติเช่นเดียวกันครับโดยผู้จัดการบริษัทบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นรายย่อยนะครับนำอาหารมาฝากแช่แข็งตอนนี้มีสินค้าอยู่ในห้องเย็นประมาณร้อยละแปดสิบนะครับซึ่งผู้ประกอบการจำหน่ายเนื้อสุกรหลักๆในขอนแก่นเนี่ยมีประมาณสิบสามบริษัทครับขณะนี้มีเนื้อสุกรขุนทั้งจังหวัดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดตัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าการลงพื้นที่สุ่มตรวจในครั้งนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับซึ่งจะดำเนินการต่อเนื่องไปจนถึงช่วงตรุษจีนป้องกันผู้ประกอบการกักตุนสินค้า และก็ไม่ใช่เฉพาะหมูนะครับแต่ว่าจะตรวจสอบสินค้าชนิดอื่นๆด้วยเช่นเป็ดไก่แล้วก็ผลไม้ครับจึงอยากฝากเตือนผู้ประกอบการว่าอย่ากักตุนสินค้านะครับถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบจะมีความผิดทั้งอาญาและความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการครับ ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามนะครับฝ่ายปกครองจังหวัดส่วนที่กำลังหน่วยงานต่างๆลงพื้นที่สถานประกอบการบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนสาขามหาสารคามนะครับและบรรเทาโกรช็อป
ปิดอยู่ปิดอยู่ไม่มีเสียงปิดอยู่
สาขามหาสารคามครับเพื่อสำรวจการกักตุนเนื้อสุกรและกำกับดูแลสถานประกอบการร้านจำหน่ายเนื้อสุกรชำแหละ ป้องกันการฉวยโอกาสของผู้ประกอบการในการกักตุนเนื้อสุกรออกจำหน่ายในราคาสูงโดยให้ติดป้ายราคาสินค้าอย่างชัดเจนนะครับพร้อมกับตรวจสอบสินค้าบริโภคอุปโภคอื่นๆไม่ให้ขึ้นราคาครับทั้งนี้หากมีการฝ่าฝืนก็มีโทษตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และพระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับซึ่งเบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติเช่นกันครับ